ต้องหาอะไรมาแล้วแหละ สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ครับ อืมจริงๆแล้ว ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรแต่วันนี้ก็เลยมา พอดีเข้าไปข้างในแล้วผมได้ไอ้อ้อยเอ่อสิงคโปร์ระยองมาห้าท่อน พอดีไปปลูกบิดเบียดไว้ข้างในนู้นมันล้ม ก็เลยตัดว่าจะมาขยายพันธุ์ครับนี่ครับ จริงๆแล้วลำมันใหญ่มากครับผมผมจำได้ผมได้ท่อนพันธุ์มาใหญ่มากแล้วทีนี้พอดีมันไปปลูกเบียดกับเขาแล้วก็น้ำท่วมเลยครับ ลำนี้ใหญ่มากครับ มันจะคล้ายกันนะครับสิงคโปร์ กับสิงเหลืองสิงคโปร์ครับนี่ครับ ปกติแหละลำหนึ่งมันไม่ไม่ต่ำกว่าสามสี่กิโลนะครับไอ้สิงคโปร์ระยองถ้ามันใหญ่เต็มที่ครับ พูดถึงว่าเนี่ยครับเทียบกันอะ ไอ้ทางด้านขวามือนี่คือ สิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์ครับส่วนด้านซ้ายมือนั่นคือ สิงคโปร์ระยอง ไอ้ส่วนต้นพันธุ์เนี่ยก็ต้องไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมมีน้อย กว่าจะตามหาได้แล้วก็กว่าจะได้ซื้อมาครับ คงจะเป็นปีหน้าแล้วครับกว่าจะอีกอีกกลางกลางปีนะครับถึงจะได้ขยายเพราะว่ามันได้มาแค่ แค่ห้าห้าท่อน ก็ถ้าอยากได้สิงคโปร์เหลืองสิงคโปร์โบราณก็พอมีครับตอนนี้ครับใครชอบที่อ้อยที่น้ำเยอะชานนิ่มครับ เอ่อแบบ คนอนุกลัวเครื่องจะจะจะพังนะครับนี่ครับ เหมาะเลยครับอ้อยพวกเอ่อสิงคโปร์เนี่ยชานนิ่มมาก แต่ความหวานอาจจะลดหลั่นลงมาจากเอ่อ สุพรรณบุรีหรือสายพันธุ์ อื่นๆนะครับ เป็นอ้อยที่พวกตระกูลสิงคโปร์เนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นอ้อยที่ชานนิ่ม โตง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะล้ม ล้มง่าย การดูแลคือจะต้องปลูกลึก แล้วก็ต้องมีเชือกมี ราวอะไรให้มันมัดให้มันอยู่ครับ ไอ้ตัวนี้ก็คล้ายกันครับนี่ก็จะเหมือนกันไอ้ ไอ้สิงคโปร์ระยองนี่ผมคาดว่านะเพราะว่าผมเพิ่งจะปลูก แต่พอดีมันล้มครับผมปลูกไว้ข้างในแล้วปลูกไว้แล้วมันเบียดกับต้นอื่นแล้วมันก็เลยล้ม ก็เลยตัดการว่าเอามาขยายพันธุ์ซะท่อนนี้ นี่ครับ ผมว่าคาดว่าเป็นอ้อยที่น่าปลูกนะครับ แต่ทำไมมันหายไปจากสารระบบไปนานเลยผมก็ไปค้นพบไปเจอ คลิปก็ไปถ่ายถามหาจน <coughs> จนได้มานะครับนี่ครับ กว่าจะได้นี่แทบเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันครับ หมดตังค์ไปเยอะเหมือนกันแหละกว่าจะได้พันธุ์มาเดี๋ยวผมจะขยายครับปีหน้าครับค่อย มาชมว่ามันจะ เป็นยังไง คล้ายกันหมดครับไม่ว่าส่วนไหนครับตาอ้อยก็เหมือนกันนี่ครับตาอ้อย มีร่องเหมือนกันครับนี่ครับคล้ายมากเลยครับ ความแตกต่างของมันมีอย่างเดียวคือ มันใหญ่ ลำมันใหญ่ครับ ส่วนรสชาติน้ำนี่ก็ผมก็ยังไม่ได้ชิมนะครับมันเป็นยังไง แต่ก็คาดว่าน่าจะดีครับเพราะว่า เขาก็คั้นๆกันอยู่นะ ลำหนึ่งเนี่ยผมเคยเห็นที่เขาเขามันใหญ่จริงๆเนี่ยมันตกสามสี่กิโลได้ครับลำหนึ่ง ยาวมากด้วย ยาวมากแล้วก็ลำใหญ่มากน่าปลูกก็เป็นอ้อยที่น่าปลูก ส่วนพวกนี้ก็เป็นเหลืองสิงคโปร์โบราณพวกนี้ถ้าใครสนใจท่อนพันธุ์ก็มีแล้วครับ พอข้างในนู้นก็พอตัดได้อยู่ส่วนพวกเนี้ยผมให้ป้องมันได้เอ่อสัก สิบป้องก่อนตอนนี้เพิ่งจะได้สี่ห้าป้องก็ ไม่อยากตัดมันสงสารว่าเออเราให้ชีวิตมันได้มีคุณค่ากว่าที่จะมาต้องมาโดนตัด แค่สามสี่ท่อนมันยังไงก็ไม่รู้ผมอยากได้อย่างน้อยก็ให้มันได้สัก เอ่อ หกท่อนนะครับห้าหกท่อนเนี้ย ส่วนไอ้เอ่อเพราะว่ากว่าจะปลูกโตเนี่ยมันมันใช้เวลาครับไม่ใช่ว่าจู่ๆจะไปตัดได้เลยมันก็ต้องใช้เวลากว่าจะได้ขนาดนี้มันก็เป็นหกเจ็ดเดือนนะครับเออตอนนี้ก็ประมาณห้าเดือน ตรงนี้ห้าเดือนเสร็จๆอันนี้ก็ ใครสนใจก็ได้นะครับมีท่อนพันธุ์อยู่เหมือนกันเหลือง เหลืองสิงคโปร์ ทักถามได้ครับ ถ้าเราปลูกไว้ไม่เบียดนะครับปลูกไว้แบบให้มันห่างๆหน่อยอ่ะ อ้อยพันธุ์นี้ก็แตกกอดีครับนี่ครับแตกเยอะมันนี่ต้นนี้มุมๆเขาเนี่ยสังเกตได้ไหม ว่ามัน มันจะแตกกอเยอะเพราะว่ามันโดนได้แสงเต็มที่ นี่ครับ ได้แสงเต็มที่ แต่กอรู้สึกว่ามันจะ จ้องแต่จะล้มอย่างเดียวครับ ทางที่ดีคือเราต้องขุดหลักแล้วก็ทำแนว ให้มันยึดโยงกับมันไว้หน่อยกันมันล้ม อ้อยสิงคโปร์ ใครที่สนใจท่อนพันธุ์นะครับโทรมาได้ครับผมมี เอ่อพอสมควรสำหรับสายพันธุ์นี้ เอาไปปลูกลงเลยหรือจะไปขยายพันธุ์ก็ ค่อยมาคุยกันครับ ผมให้ดูสิงคโปร์เอ่อระยองไปแล้ว ก็ปีหน้านะ อุ้ยวางไว้ตรงนู้นนะอ้อยท่อนอ้อย ปีหน้าก็คงจะได้อยู่ ตอนนี้ก็ได้ลำมาแล้วประมาณสัก ยี่สิบลำ ปีหน้าก็น่าจะขยายได้เยอะเหมือนกันนะครับนี่ครับ ท่านที่ชอบตระกูลสิงคโปร์นะอ้อยสิงคโปร์ ตัวนี้เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับเนี่ย ลำใหญ่ น้ำเยอะ นิ่มชานนิ่มครับ ไม่ได้แกะดูทางนี้ ชานนิ่มมากๆครับนี่ครับนี่ชานนิ่ม แกะได้เลยครับ เปลือกมันก็นี่เปลือกค่อนข้างบาง แต่ไม่อยากแกะมันเดี๋ยวเอาไว้ปลูกนี่ตามัน มีน้อย ก็เลยต้องถนอมหน่อยนึงมีน้อย ท่อนนี้ที่ตัดก็เพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วมันล้มนี่ครับล้มลงมา นี่ <coughs> ข้างในปลูกเบียดมากแล้วก็เราปลูกไว้เบียดมากๆมันก็เลย เอ่อ ปลูกไว้เบียดมากมันก็เลยมีลำน้อยลำเล็ก ต่อไปจะปลูกไว้ห่างๆหน่อยจะปลูกแบบข้างนอกนี่ครับ ตอนนั้นก็มันก็ปลูกพันหลายพันนะครับ แล้วทีนี้ ที่มันก็เราก็ทำไว้น้อยครับ ก็เลยต้องรีบลง คราวหน้าจะลองปลูกมันให้มันห่างๆกับ สักหน่อยนึง เรื่องผลผลิตเราค่อยมาดูกันแล้วชิมน้ำมันนะครับเพราะผมยังไม่เคยชิมเหมือนกัน จะต้องทดสอบดูกัน ใครสนใจอ้อยเหลืองสิงคโปร์โบราณนะครับมีท่อนพันธุ์แล้วครับ เราไปคั้นคู่กับสุพรรณบุรีในตอนสุพรรณบุรีหวานปริ๊ดแล้วก็ได้ครับอ้อยพันธุ์นี้ครับ ผมก็มีพอสมควรครับไม่มากไม่น้อย คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะหาข้อมูลใหม่มาเพิ่มเติมว่าจะลงคลิปอะไรดี สวัสดีครับ